สำบายดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยทุกคน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมื้อนี้เนาะสาวหล้าน้อยก็เดินทางมาหาทางเอื้อยตุ๊กตาเพิ่น ก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าทุกคนเลย ตอนนี้เนาะสาวหล้าน้อยก็อ่า มาอ่าโอ้มาลมหรือว่ามาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะ ที่เพิ่นว่าอ่าให้ไปอ่าคุยไปลมนำไปเบิ่งสาวตุ๊กตาแหน่เด้อว่าเพิ่นมีคนโอ้คนลมแล้วหรือบ่อ่าเนาะมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นเปิดใจไปแล้วนี้ เพิ่นมีคนที่ถูกอกถูกใจแล้วหรือยังเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเรือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย โดยอันนี้ก็สิเป็นทางเรือนของเอื้อยตุ๊กตาเนาะทุกคนเนาะ ก็โอเคเนาะก่อนอื่นก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยแหน่เด้อทุกคนเด้อ เพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจและเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดยคันว่ามีโฆษณาก็เบิ่งให้สาวหล้าน้อยแหน่เด้อ เพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณาเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะเราไปหาทางเอื้อยตุ๊กตาเราเลยทุกคนเลย
สบาย
สบายดี
มาพบมาพ้อกันเป็นครั้งที่สอง
โดย
อืม แฮ่งงามขึ้นกว่าเก่าเนาะมามื้อนี้
ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะทุกคน เป็นจั่งใดได้คนคุยแล้วบ่หรือว่าแนวใด
ก็มีอยู่ หากบ่หลายปานใด
มาเราคือสิอยากได้หลายแท้เนาะ <laughs>
<laughs> มีอยู่หากบ่หลายปานใด
เนาะ
โดย
แต่อันที่เข้ามานี่ในรูปแบบใดเจ้าเข้ามา
ก็ว่าเพิ่นก็คุยไปเรื่อยๆหั้นแหละ
อืม
เพิ่นบ่ได้ว่าว่าเออสิแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ มีแต่ว่าคุยกันไปแบบนี้
อืม แบบชัดเจนนี่ยังบ่ทันมีเนาะ
บ่
เออ มีแต่แบบว่าคุยกันซื่อๆ
โดย
อืม
แสดงว่าอ่าอยู่ในขั้นทำความรู้จักกันเนาะ
โดย
อืม ก็บ่แน่อะก็คุยกันไปก่อนคือเพิ่นว่าหั้นแหละ ก็เบิ่งอ่านิสัยใจคอเนาะทั้งสองฝ่าย
โดย แม่นแหละ
อืม แล้วเป็นหนุ่มทางใดที่ว่ามีคนคุย
ก็ผู้บ่าวไทย ผู้บ่าวลาวหั้นแหละ
<laughs> ต่างประเทศมีบ่
บ่ บ่ทันมี
โดย
มีแต่อ่าอยู่ในไทยกับลาวเราเนาะ
โดย
อืม
เพราะว่าใกล้กันเดะเนาะ
มีแล้วบ่คนที่แบบว่ามาหาฮอดเรือน
บ่
ยังบ่มีจักคนเนาะ
ยังบ่มี แล้วก็ยังบ่มีไผเว้าว่าสิมาหาฮอดเรือนฮอดซาน
เออ
อืม
อืม โดย
ก็เว้าบ่ได้บางทีเพิ่นมาแบบเซอร์ไพรส์เนาะ
โดย
โดย
ก็ให้มาอยู่บ่คันมาแบบเซอร์ไพรส์ก็
ก็มาได้
อืม
ก็มามาเยี่ยมมายามกันเนาะมาเซอร์ไพรส์
โดย
หรือว่ามาในฐานะใดก็อ่ะค่อยว่ากันอีกที อืม ก็คือการคุยนี่ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแล้วบ่
ก็เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
โดย
เป็นแนวใด อะ ตรงตามสเปกอยู่บ่
<laughs> เพิ่นก็คุยไปเรื่อยๆแหล้ว บ่ว่าเพิ่นมีแต่คุ เพิ่นว่าว่าคุยไปเรื่อยๆ บ่ได้ว่ามีหยังหั้นนะ บ่ได้ว่า เออ ว่า
อืม
สิฝากเงินโอนเงินให้ใช้บ่แนวนั้นแนวนี้บ่ ยังบ่ทันมี
อืม
อืมอือ
อืม
ๆ
โดย
มีแต่ว่าเพิ่นว่าคุยไปเรื่อยๆ หากแต่ว่าเพิ่นก็หลายคนอยู่คุยนำหั้นนะ
โดย
แสดงว่าเพิ่นก็เบิ่งใจหลายคนอยู่แม่นบ่
โดย
ก็คือ อ่า อยู่ในขั้นเบิ่งใจแหละช่วงนี้ก็ดาย แล้วมีบ่ทางเอื้อยนี่แบบ อ่า คิดว่าผู้นี้ตรงตามสเปกของเอื้อยนะ มีอยู่บ่
<chuckles> มีเล็งๆไว้อยู่บ่
แม่น
บ่ บ่มี
ยังบ่ทันมีบ่
โอ้ยังบ่ทันมี
บ่
อืม ส่วนหลาย อ่า รุ่นใดแบบที่เข้ามาโอ้ลมเอื้อยนี่ อายุเพิ่นน่ะ
อืม
ก็อายุก็ประมาณแก่แหน่แหละ
อืม
อืม
ก็มีผู้อายุแบบสี่สิบเก้า แบบห้าสิบ หกสิบ แบบนี้หั้นนะ
โดย <chuckles> ถ้าว่าเพิ่นพร้อมที่จะแบบว่า
อืม
อ่า ชัดเจนกับเรา ทางเอื้อยตุ๊กตาก็พร้อมปิดใจอยู่บ่ หมายความว่าแม่นเพิ่นพร้อม อ่า ชัดเจนแล้วก็พร้อมซัปพอร์ตทุกอย่างเนาะ
โดย
คือเอื้อยนี่เพิ่นก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่เรือนกับลูกกับพ่อเนาะ
โดย
บ่ได้ทำมาหากินแบบใดหั้นนะ บ่ได้แบบว่ามีอาชีพเนาะ
โดย
แน่นอนเราก็ต้องแบบอยากได้ที่พึ่งพาอาศัยอยู่แล้วแม่นบ่
โดย แม่นแหละ
อ่า นั่นแหละ ถ้าว่ามีคนแบบประมาณนั้นนี่ ทางเอื้อยตุ๊กสิยินดีปิดใจกับเพิ่นอยู่บ่
โดย ก็ปิดใจ
โอ
อืม
้
แต่ว่ามีคนที่ว่าแบบดูแลเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างหั้นนะ
อือ ๆ
โดย
ที่ว่าตามเราต้องการหั้นนะ
อืม
โดย
โดย
ก็คือพร้อมเนาะ ถ้าคือแบบนั้น
โดย
อืม
มีแต่ว่าให้เพิ่นแสดงความชัดเจนกับทางเอื้อยเพิ่นแหน่หั้นแหละเนาะ
โดย
จั่งสิแบบว่าเพิ่นจั่งสิปิดใจคุย
โดย
อ่ะ กับคนเดียว
แต่ว่า โดย แต่ว่าเพิ่นก็ว่า สมมุติว่าอันนั้นก็เพิ่นก็โทร มีแต่ว่ารึไปอยู่นำเพิ่น รึไปหาเพิ่นน่ะ
<chuckles>
มีหยังก็บ่มีหั้นนะ
อืม
เงินคำก็บ่ส่งบ่ยื่นให้ มีแต่ว่า
เนาะ <chuckles> ค่ารถมันเพิดแพงเนาะ
รึไปหา ว่าผู้หญิงไผสิไปหาผู้ชาย
โดย
คันบ่ผู้ชายมาหาผู้หญิงก่อนเนาะ
หมายถึง อ่าหนุ่มฝั่ง
โดย
มีแต่ว่ารึไป
ลาวบ่คนนี้
คนที่
หนุ่มฝั่ง
มี
ชวนนี่
ลาวบ่
มีอยู่ไทยแหน่ แล้วก็อยู่ลาวแหน่ มีแต่เราไปหาหั้นนะ
อืมโดย
มีแต่ให้ไปหา
อืม
โดย
อืม
แต่ว่าบ่หน้าบ่หลังว่าหยังเงินคำยังบ่เห็นบ่ยื่นหาพอบาทให้ไปหาอยู่หั้นอยู่นี่
ก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
มันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว
กันไปกันมาก็ต้องใช้เงินเนาะ
โดย
อืม
คันเรามีนี่ไคอยู่ดอกเนาะ
เพราะว่าเรา โดย เพราะว่าเราก็เป็นคนบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยัง มีแต่อยู่เรือน
อืม
แม่นแหละเนาะ
แต่ว่าถึงมีบ่มีก็ อ่า ให้เอื้อยไปหานี่มันบ่ดีอยู่แล้วเดะ
โดย
หลายคนก็อาจสิเว้า ถ้าว่า อ่า ฝ่ายหญิงไปหาฝ่ายชาย
โดย แม่นแหละ
อืม ถ้าว่าอยากเห็นหน้าก็ให้เพิ่นมาซะเนาะ
โดย
อืม มาเยี่ยมยามอยู่เรือน
คือเพิ่นมาเบิ่งคันว่าเพิ่นอยู่เฮ็ดนาก็ได้
แม่น
แม่นแหละ
มีแต่ว่าเราไปหา เราก็สิไปได้บ่ ไปบ่ได้แล้วภาระของเราเด้
เนาะ
โดย
หนึ่งมาลูกสองมาพ่อเด้
โดย
อืม อือ ๆแม่น
เป็นไปได้ก็เยอะเพิ่นแหล้วเนาะหมา
อืม เป็นไปได้ก็อย่าเพิ่นนั่นแหละมาหา
<chuckles>
ถ้าเพิ่นมาถือว่าดีเนาะ ถ้าเพิ่นมาได้
โดย
อืม
แต่ว่ามีเงินได้แหละจั่งมา บ่มีเงินก็มาหาก็คือสิบ่ได้แหละ
จักเราจะกินแล้วเนาะ
เออ
แบบเรามาเราก็ได้อันแบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นแหละเนาะ
ว่าง่ายมาก็มีแต่บ่อนเช่าบ่อนอยู่แหล้วเนาะ
โดย โดย
บ่อนมาหลิ้นมาเที่ยว แต่ว่าของอยู่ของกินก็คือว่าเนาะ เอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
ของบ้านเรานี่แหละ
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็มีแต่
อา
ของกินบ้านเราเนาะ
ซื้อทุกอย่างหาได้ก็ได้กิน หาบ่ได้ก็บ่ได้กินหั้นนะ
อา เนาะแม่น อันนี้ต้องเข้าใจนำ
อืม
มีแต่
กันหั้นแหละ
ครองชีพ มีแต่ซื้อทุกอย่าง
โดย
โดย เพิ่นสิให้เราแบบออกให้นี่ก็ย้านเป็นไปบ่ได้เนาะ
เป็นไปบ่ได้แล้ว
อื
เราก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยัง
ม
มีแต่อยู่เรือนล้าล้า
โดย <chuckles>
อื ม
เพราะว่าเพิ่นก็บอกชัดเจนไปตั้งแต่ต้นต้นคลิปอยู่แล้วเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นอยากได้คนประมาณนั้นประมาณนั้น อ่ะ
โดย
ถ้าว่ารับได้ก็คือว่าเข้ามาคุย เข้ามาคุยเข้ามาลมกันหั้นนะ
โดย
ถ้าว่าสิมาแบบว่าให้ทางเอื้อยเพิ่นซัปพอร์ตหรือว่าเลี้ยงดูนี่ก็ย้านยากอยู่ทุกคนเลย
อืม
<chuckles>
โดย
เรือนหลังใหญ่อยู่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ อ่า คือว่าแหละบ่มีอาชีพเฮ็ดเนาะ
โดย
มีเรือนแต่บ่มีเงินก็คือเก่าเดะทุกคนเลย
มีเรือนก็หาแต่เป็นสาวพู้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยัง
อืม
บ่ได้ทำมาหากินหยังก็
อืม
ก็บ่มีหั้นแหละ คันสิเว้าแล้วก็แม่นมีแต่ มันมีแต่ขุดเรียนไปหั้นแหละ ของแนวว่าเราบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยังเนาะ
โดย
โดย
แม่นแหล้วเนาะ
บ่หาหยังก็สิให้มีก็เป็นไปบ่ได้แหล้วเนาะ
โดย
อืม
บัดนี้เราเบิดมีปากมีท้องต้องกินทุกมื้อทุกวันหั้นนะ
อืม ลูกก็ยังน้อย
ลูกก็ยังน้อยพ่อก็เฒ่าแล้วบัดนี้
บัดถ้าพ่อพ่อก็เฒ่าแล้วเนาะ สิไปหาเงินทางใดก็บ่ได้ ถามว่าไปได้บ่ไปได้อยู่ แต่มันยังคาลูกกับพ่อเนาะ
โดย
อืม อีกอย่างเอื้อยก็ อ่า ส่ำนี้แหละเนาะ สิไปหาเฮ็ดเวียกเป็นกรรมกรก็ยากยากแหละ อืม
หนึ่งมาก็คือเว้า คือเว้าตอนนั้นรถรางก็บ่มีขี่สิไปไสก็ยาก
แม่น
มีแต่ไปหายืมรถพี่น้องป้องปาย
โดย
คันอยากไปแล้วก็ไปหายืมของเพิ่น เพิ่นให้จั่งได้ไป เพิ่นบ่ให้แล้วก็บ่ได้ไป
โดย
แม่นแหล้วเนาะ ของเพิ่นยืมต้อง ต้องได้แหละ คันยืมเพิ่นบ่ให้ก็คือบ่ได้แหล้วเนาะ
โดย หากแต่ว่ายืมก็พี่น้องก็บ่ได้ขัดขืนดอกแต่ว่าเพิ่นก็เฮ้อทุกเทื่อหั้นนะ
อืม
เนาะเทื่อหนึ่ง
เวลาเรา
โดย
เทื่อเดียวเนาะ
อยากไปหั้นนะ
เราไปเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวเนาะ
หากก็แต่ว่ายืมหลายเทื่อก็เกรงใจเพิ่นได
แม่น เพิ่นให้อยู่แต่เรานี่เนาะมีความเกรงใจเนาะเพราะว่ามันของเพิ่น
โดยแม่น เพิ่นก็เฮ้อ หากแต่ว่าเพิ่นเรานี่แหละเกรงใจเพิ่น
โดย
เนาะ
ยืมเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วก็ส่ำนั้นแหละ
อืม
โดย
ก็คือบ่ได้ไปทางใดอีกบ่มื้อนี้ก็
บ่ได้ไปไสมื้อนี้อยู่เรือนนอนพักผ่อน
แต่ละมื้อไปหาขุดแต่กระปูเนาะ
โดย
มื้อนี้อากาศก็เริ่มหนาวอีกแล้วเนาะ อืม
มาหามื้อนั้นทางเพิ่นก็ไปหาอยู่หากินเนาะ
โดย ไปหาขุดกะปูขุดกบอยู่พู้น
อืม
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นแหละ
โอ้
ไปหาหน่อไม้
ปู
บ่ได้หน่อไม้ก็ขุดกะปู
มันก็ดินสิ
โดย
อืมโดย
บ่แข็งโพดบ่ ขุดยามนั้น
ก็บ่แพงปานใดใด
เนาะ
เพราะว่าขุดตามดินทราย ขุดตามร่องตามนั่นน่ะ
โอ
เลิกบ่มันอยู่เลิก้บ่
ขุดตามดินทราย
เลิก
เลิกกันแล้ว
เลิกบ่
เลิกหั้นแหละ
มันมีคือดินดำเฮาไร
อืม มันในกะปูยามนี้เนาะ
มันแซ่บอยู่
อืม
โดย
แกงใส่หน่อไม้ หน่อมันแซ่บ
ป่นกินแต่มันก็แซ่บนะ
สำหรับหนุ่มๆที่ทักแชตเข้ามานี่ทางเอื้อยตอบเบิดแล้วบ่ ตอบเบิดคุคนอยู่บ่
ก็ผู้ตอบหมด ผู้บ่ได้ตอบหมดแหล้ว เพราะว่าบ่รู้ลิ้นปานใดหั้นนะ
เป็นจั่งใดลูก
อ๋อยังลิ้นบ่ถนัดบ่
อืมโดย
ลิ้นบ่ถนัด <laughs> มีแต่รับได้
อืม
โทรได้แบบนี้หั้นนะ
อือ
โดยโดย
อืม
ๆ อ่า อยากแบบว่าแจ้ง เอฟ ซี ไว้เลยเนาะ เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ค่อยเล่นโทรศัพท์เก่งปานใดหั้นน่ะ
โดย
บางทีก็สิตอบช้าแหน่ บางทีก็ยังบ่ทันตอบเนาะ
โดย เพราะบางทีก็ลูกเอาไปลิ้นแหน่ คือลูกมาแต่โรงเรียนแล้วก็จับโทรศัพท์ไปพู้นแหละ คันอยู่เรือนนำกันสิไคลูกเพิ่นไปเพราะลูกหั้นนะ
อืม
แล้วก็ไปหาลิ้นตามประสาเด็กน้อยหั้น
โดย
ไปเบิดเอาโทรศัพท์ไปนำ
แหละ โดย
อืม
เลิกโรงเรียนมาแล้วก็จับโทรศัพท์ไปโลดแหละ
<laughs> ก็ว่าเนาะโทรศัพท์หน่วยเดียวมันก็ยากจั่งซี้แหละ
โดย
บัดลูกเพิ่นอยู่กำลังอยู่ในวัยเล่นเนาะ
โดย
เลิกเรียนมาก็ไปเล่นนั่นแหละ ชวนหมู่เล่นนั่นแหละ เล่นโทรศัพท์หรือว่าเล่นเกมไปนั่นแหละเด็กน้อย
โดย
ก็คือมื้อนี้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไปโรงเรียน
อืม
หนึ่งโมงแล้วก็เอามาให้แม่เดะ เลิกโรงเรียนมาแล้วก็มาลิ้น
อืม
อืม
หนึ่งโมงแล้วก็เอามาให้แม่แล้วก็ไปโรงเรียน หนึ่งโมงครึ่งหั้นนะ
เออ
อืมโดย
เออ
ๆ
ช่วงเที่ยงแล้วเพิ่นเล่นโทรศัพท์
โดย
ใกล้จะไปโรงเรียนแล้วก็เอามาส่งคืนอีก
โดย แม่นแหละ
เล่น เวลาว่างเนาะเพิ่นก็ อ่า สมมุติไปโรงเรียนเพิ่นก็ปะไว้ให้แต่ละบางมื้อเพิ่นบ่ได้ถือไปนำบ่
โดย บางมื้อก็บางทีก็ลักแม่เอาไป บางทีแม่เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วก็ลักเอาโทรศัพท์ไป
ลืม
อืม
แม่ก็หาแถวนี้ก็บ่เห็นแล้วก็แล้ว
เนาะแม่ลืม
<laughs>
ก็ถือว่าบ่ได้ลิ้นโทรศัพท์ แม่ก็บ่ได้จับโทรศัพท์เลย
โดย
โอ้ย
แล้วส่วนหลายหนุ่มหนุ่มเพิ่นทักเข้ามาแบบใด แบบข้อความบ่หรือว่าโทรเอา
บางทีก็โทร
อืม
อืม
บางทีข้อ ข้อความหั้นอ่านบ่เป็น
อืม
ก็เลยบ่ได้ตอบเพิ่น
อ
อื
ื
ม
ม
เพราะว่าอ่านบ่เป็นเดะ
โดย
ก็บ่ได้ตอบเพิ่น
อ่านบ่เป็นแล้วก็เลยบ่ได้ตอบบ่
อืมอือ ๆ
โดย
ก็คือทางเอื้อยอ่านหนังสือบ่ออกบ่
ก็คันตัวลาวน่ะก็พอได้ หากแต่ว่าแชตน่ะไม่ได้ อ่านได้เขียนไม่เป็น
อืมเป็น แม่นแหล้วเนาะ เพิ่นเคยบอกว่าเป็นแต่ตัวลาวเนาะ
แบบ
<laughs> โดย
แบบบ่แบบบางคนก็อ่านได้แต่ว่าตัวหนังสือมันน่ะเราจะพิมพ์แล้วมันตัวน้อยแล้วเราพิมพ์ยาก
อาๆแม่น
แบบค่อนข้างแบบพิมพ์มีเป็นหั้นนะ
แบบพิมพ์ไม่เป็นนะแต่ว่าเพิ่นอ่าน เพิ่นส่งมานี่ เพิ่นเขียนมานี่อ่านได้ หากแต่ว่าเวลาจะพิมพ์หาเพิ่นน่ะไม่เป็น
โอ้
อื
อืม
ม
อา
<coughs>
เป็น
ๆ
ก็
อยู่แล้วว่ากินข้าวแล้วบ่ เฮ็ดหยังอยู่น่ะก็เป็นแต่ส่ำนั้น แต่ว่าอย่างอื่นน่ะบ่เป็น
อืม
ตอบบ่ได้
อืม
ก็มีแต่คันเราอ่านเป็นก็
โดย
ถ้าเอื้อยอยากตอบเพิ่นก็มีแต่
ส่งเสียงเนาะ
ส่งเสียงบันทึกข้อความส่งเสียงเอา
ส่งเสียง โดย
มันก็มีหลาย มีหลายวิธีอยู่โลกออนไลน์เราก็การติดต่อ คันว่าบ่ทัน อ่า บ่สะดวกโทรก็ข้อความเสียงเอา
โดย
อืม ส่วนหลายไปทางใดเขาเจ้าทักมาทางเฟซบ่หรือว่าทาง LINE
ทางเฟซ
ทางเฟซบ่
อืมอือ
โดย
ๆ
อืม
อืม
ทางเฟซนี่ก็อาจจะเป็น อ่า หนุ่มๆที่มาจากช่อง YouTube เบิดเลยเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่บ่ได้แจกออก
โดยแม่นแหละ
อ่า สื่อเดะ
โดย
แจกเป็นหลังไมค์ก็แสดงว่าเพิ่นมาจากช่องนั้นแหน่ช่องนี้แหน่เนาะ
โดยแม่นแหละ
แบบอ่ายู
ก็รับโลดก็ได้
YouTube เพิ่นแนะนำมาให้เนาะ
แม่นเพิ่นคัดให้แล้วเดะ
อืม
โดย
บ่มี อ่า ก็อาจสิบ่มีดอกก็ส่วนน้อยถ้าว่า YouTube เพิ่นคัดให้แล้ว
โดย
โรคจิตโรคหยังแหน่ก็สิบ่ค่อยมี ก็เปิดโอกาสคุยลองเบิ่ง
ก็ก็มีอยู่ได้แหละ บางคนก็ลมบ่รู้เรื่อง
อืม
อ๋อโดยๆ
แล้วก็เอื้อยก็บ่ลมบ่หยังเลยนะ ก็เพิ่นโทรมาหลายเทื่อ บางทีเอื้อยก็บ่ลม
อืม
ก็มี
เอออืม
อืม
ๆโดย
แบบเพิ่นมีรู้เรื่องเนาะ
เว้าแล้วกันแล้วมีรู้เรื่องหั้นนะ
สไตล์แบบว่าเพิ่นเว้าไปผู้เดียวเพิ่นบ่
โดย
โดย เว้าหั้นเว้านี่หั้นนะ
อืม
แบบเว้ามีรู้เรื่อง
โดย
แบบสมมุติว่าเราเอ็ดเวกก็มีเราเอ็ดแบบนี้เห็นบ่
เอา
โดย <chuckles>
<laughs>
ก็บ่แม่นเอื้อยเนาะ อ่า บริษัทเองก็เจอกันแบบนั้น แบบเพิ่นโทรมาก็เราคิดว่าเพิ่นสิโทรมาขอเบอร์ผู้สาว พอโทรมาแป๊บเพิ่นก็เว้าไปผู้เดียวเพิ่นเว้าหลายไปสารพัดพู้นแหละ เราว่า
โดย ก็แบบนั้นก็มี
แม่นบ่ <chuckles>
อืม อือ
อืม
แล้วก็
ๆ
เพิ่นบางทีก็เพิ่นโทรนำนำ
โดย
บางทีเอื้อยก็บ่รับ เฮ็ดเฉยอยู่แล้วก็แล้ว
เนี่ย
บางทีก็
วางสายแล้ว
อืม
เขาอั่นบางทีก็ทางน้องนี่ก็เจอได้แชตมานะว่าค่าเอาเบอร์นี่นะเท่าใดว่าคนหนึ่งก็ทางนี้ก็ไม่ได้ขายเด้อเนาะ <laughs> แบบว่าเปิดใจหาคู่ชีวิตหรือว่าคู่จริงใจหั้นแหละเนาะ
ก็แล้ว อืม <chuckles> โดย
ไม่แม่นว่าเปิดใจเพื่อว่ามาขายว่าคนนั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้มีแม่นเด้อ
<chuckles> เพิ่นหัก <chuckles> เพิ่นหักเว้าหลายอันหลายแนวดอก
แม่น แม่นบางคนก็แบบดี
เนาะเว้าผู้เดียวเนาะ
โดยแม่นแหละ
แม่น ร้อยคนน่ะได้อยู่คนหนึ่ง
อืม
โดย
คันเว้ามาแบบสิมาแบบโอ้ลมก็บ่แม่น จักเพิ่นเว้าไปซังก็เรื่องของเพิ่นบางทีก็ได้
มาแบบ แบบมาแบบส่วนตัวของเพิ่นหั้นนะ
อืม
โดย
นี่แหละ
ถ้าว่าเว้าน้อยเนาะ เว้าน้อยแต่ว่าเว้าเข้าใจนี่ก็โอเคแม่นบ่
โอเค เว้าน้อยอยู่แต่ว่าเว้าเข้าใจนี่โอเค เว้าบ่รู้ภาษาจักแนวใดแหละ
อืม อืม
บ่ช่างอธิบายเพิ่นเว้าหั้นน่ะบางทีก็
เพราะว่าเราก็ไม่ได้จดจำเนาะ
อืม
โดย <chuckles>
<laughs>
นี่แหละมันสิ
บ่ว่าเราก็มีแม่นสิมีเวลาแต่ เออ คุยโทรศัพท์ ลมโทรศัพท์ บางทีเราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดการ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก๊อกๆแก๊กๆแถวนี้แหละ
แม่นแหละ นำเรือนนำชานน่ะเนาะ
โดย
อยู่เรือนนำ อยู่เรือนนำเรือนนำชานนี่แหละ
อืม
อืมๆ ปัดกวาดเรือนชานบ่ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกอีกเนาะให้ลูกให้พ่ออีก
โดย
บ่แม่นว่าอิหยัง เฮ็ดนั่นก็มีคนรับใช้ แล้วนั่นก็มีคนรับใช้ มันก็แม่นแหละเนาะ มันก็ว่างตอบแหล้วซั้นเนาะ
โดย <chuckles>
อันนี้ฉันก็ อ่า เจ้าของเฮ็ดเองเบิดอิหยังก็ให้มีเวลาตอบเพิ่นก็บ่ได้แหล้ว
อยากกินข้าวก็ อยากกินข้าวก็มีคนเอาน้ำมาให้ล้างมือใช่แม่นเนาะ <laughs> อย่ารอท่าแต่ตอบโทรศัพท์
อืม <chuckles>
โดย
<laughs> เราก็ต้องมีเฮ็ดอันนี้แหน่หั้นแหละ
ก็ต้อง อ่า ใช้เหตุผลมาคุยกัน ถ้าไผอยากคุยก็ได้
มีแม่นว่าจะคุยจนฮอดแปดชั่วโมงเนาะ
บ่แม่นว่า สิเอาแต่ว่า
โดย
อ่า จั่งใดก็ต้องคุยกับเพิ่นกับเพิ่นจั่งใดก็มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
โดย แม่นแหละ
อืม ต้องเข้าใจกัน เห็นว่าออกมาเปิดใจนี่ก็บ่แม่นว่าอยากได้ผู้บ่าวแท้ เอาตัวโสดตัวสั้นเนาะ ก็อยากได้คนดี
โดย
คนที่ว่า อ่า เข้าอกเข้าใจเราเนาะ แม่นว่าอยากได้ก็ดาย
โดยก็มีคนหนึ่งก็ว่า เพิ่นก็ถามเอื้อยและอันและแนว แล้วเอื้อยก็เว้า โอ๊ย บ่แม่นสิว่าเปิดใจ บ่แม่นสิว่า เออ บ่มีเงินก็ให้มาหา อั่น มาหาอยู่เรือนอยู่ชาน บ่แม่นสิว่าอันนั้นว่ะ
เนาะ
มันบ่ได้เป็น เป็นแบบนั้นใด บ่แม่นสิว่าอยากได้ผัวผลึกผโหลว่ะ
อื
<chuckles>
ม
เอื้อยก็เว้าแบบนี้แล้วเว้าใส่ลาวหั้น
โดย
แม่น
บ่แม่นสิเปิดใจก็บ่แม่นว่าสิอยากได้ผัวบ่มี
เราก็ต้องเบิ่งเนาะ
เงินบ่มีหยังก็สิมาให้ สิมาเรือนมาศาลอยู่ มันก็เป็นไปบ่ได้ว่ะ
อืม
มีผัวมีผัว <chuckles>
เพิ่นก็คิดว่าเราอยากได้ผัวแหละแบบใดก็เอาหั้นนะ
อืม
เพิ่นก็สิคิดว่า
อืม
ชื่อ
แบบนั้นบ่จัก
โดย ๆ
มาหาเปิดใจแล้วเนาะ
แหละ
แบบเหลือก็ได้ <chuckles>
<chuckles>
ที่เราเปิดมาก็เพิ่นอยากได้เจอคนที่ดีเนาะ
โดย
อ่า เข้าใจอยู่ว่าอยากได้แต่มันก็ต้องอยากได้คนดีหั้นแหละ
คนที่เลี้ยงเราได้เนาะ
โดย คนที่เลี้ยงเราได้คนที่เบิ่ง
อืม
แยงเราได้หั้นแหละ
เบิ่งแยงเราได้หั้นนะ
คันบ่พื้นว่าแบบใดก็ได้ ขี้ม้าขี้กานำบ้านนั้นก็มีคือกันเนาะ คันอยากได้แบบนั้น
อยากได้แบบเสาหลักหั้นแหละเนาะ
เออ คันคิดจั่งซั้นหั้นนะ
กอบหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
หลายสิ่งหลาย
อืม
อ่า
อย่างทุกรูปแบบนะ
อืม
มีเคยเจอก็ได้เจอเลยเนาะ <chuckles>
โดย <chuckles> เคยเจอก็ได้เจอ
นั่นแหละมันธรรมดาเราก็มีแต่หลีกเลี่ยงเอาเองหั้นแหละ ถ้ามันเจอก็ ถ้าเจอคนเว้าบ่ดีเราก็บ่คุย
โดย
มันสิทธิ์ของเรา
โดย
แต่ว่าบางทีน่ะ
คุยกับผู้ใด
เพิ่นก็ฟังคลิปบ่จบแบบซี้นะ มีแต่ว่าเปิดใจอยากมีคน
แม่น เพราะ
อ่า
คุยเนาะ
หยังเกาะ คู่ชีวิตแบบซี้นะ
โดย
ก็เลยแบบว่าทักมาอยากมาหาโน่นนี่นั่น แต่ว่าต้องฟังให้มันละเอียดเนาะ เพราะว่าเพิ่นนี่ก็ได้เว้าไปละเอียดเบิดแล้ว คู่ชีวิตนี่ก็อยากได้อยู่ แต่ว่ามี มีแต่ อั่น ตนโตนี่ทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็รับบ่ได้คือกัน เพิ่นมีภาระที่ต้องดูแล ค่าใช้จ่ายก็หลายเนาะ
โดย
นั่นแหละหลักหลัก หลักหลักคือที่ว่าเพิ่น อ่า เน้นเนาะทุกคน อันนี้เราก็เว้าตามตรงแล้วก็เปิดใจเว้ากันเลย
รับได้ก็รับเนาะ
แม่น
โดย
อา ถ้าเจ้าคุยบ่ได้เจ้าก็หาคุยคนใหม่
โดย
เพราะว่าผู้หญิงก็หลายคนแล้วเนาะที่ออกมาเปิดใจหั้นนะ
แม่น แม่น
<chuckles>
อ่า การเปิดใจของแต่ละคนมันจะบ่คือกันดอก ผู้หญิงแต่ละคน
แม่น
รูปแบบมันจะบ่คือกัน ไผก็ได้
โดย
บางคนก็อยากได้เสาหลักครอบครัวหั้นแหละ
อืม หลักหลักก็แม่นอยากได้เสาหลักหั้นแหละ ไผก็ได้
<chuckles>
คันถ้า ถ้าเข้ามาแล้วเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยได้เนาะ
โดย แม่นแหละ
บ่แม่นว่าเข้ามามา มาพึ่งเราอย่างเดียวมันบ่ได้แนวนะ
มีแม่นว่าต้องการแต่เงินเนาะ
อืม
ก็คุมื้อนี้ก็ใช้เงิน <chuckles>
แม่น
โดย โดย
อย่างหนึ่งก็สี่ห้าพันก็ยังมีพอแล้วเนาะ เงิน <chuckles> เป็นสิบเป็นซาวเลย
โดย ซาวสามสิบ นึกเบิ่งไปกินเพื่อถ้วยหนึ่งสามสิบพันนี่นะ
เนาะก็ยังมีอิ่ม <chuckles> ก็ยังมี
สองคนก็หมดแล้วหกสิบ บัดนี้น้ำอีกเด้ก็เจ็ดสิบ
โดย
ฮะ
ปาไปเลยสองสามร้อย
ทุก โดย แม่นแหละ
แม่นอยู่เพิ่นว่า อ้าว ของกินได้คือไปกินเผลอ ก็ เราก็อย่าเป็นรสชาติแหน่ดอเนาะ <chuckles> อยากกินแต่กะปูก็เป็นไปไม่ได้แหล้ว <chuckles>
<chuckles> โดย โดย
ก็โอเคเนาะ ทางเราแล้วก็ทีมงานโอ้ลมกับเพิ่นก็เป็นเวลาโดนแล้ว อ่า สรุปสั้นสั้นก็คือเพิ่นก็ยังโสดแล้วก็เปิดใจไว้คือเก่าเนาะ
โดยแม่น
โดย
เปิดใจรับหนุ่มๆเข้ามาคุยคือเก่าเด้อทุกคนนะ ไผที่ว่ามานำหลังหาก็เห็นเนาะ ก็สามารถทักแชตมาคุยได้เนาะ
ยังมีสิทธิ์อยู่ว่าซั้นซะอืม
แม่น ยังมีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนอื่น เพราะว่ายังบ่มีคนที่แบบว่าพิเศษเลยเนาะ
โดย
หรือว่าออกมาชัดเจนให้ว่า
โดย
โดย
ซั้นเนาะ
โดย
อืม
สำหรับคลิปนี้ทางเราก็สิได้ขอตัวจบไว้เนาะ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ
โดย
โดยสบายดีเด้
สำบายดี
อ